สนับสนุนโดยจัดจ้าน เข้าถึงเครื่องแกงฉู่ฉี่ ฉู่ฉี่ปลาซาดีนจากสามแม่ครัว
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้คุยเรื่องประธานสภาต่อนะฮะระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับก้าวไกลเขาบอกว่าตำแหน่งประธานสภานะของจริงส่วนตำแหน่งนายกนั้นยังเลื่อนลอยอยู่นะครับ
เอ้าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพี่ก็ที่หาเสียงกันหน้าดำคร่ำเครียดแข่งกันแทบเป็นแทบตายก็เพื่อจะเป็นนายกไม่ใช่เหรอคะ
ก็ยังมีสวฮะคุณต้องการเสียงสวอย่างน้อย70กว่าเสียงขึ้นไปนะฮะเพื่อให้ได้376แล้วถ้าบอกว่าสวไม่เลือกก็ไม่ได้ด้วยนะครับ พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยเขาไม่มาเลือกให้เนี่ยฮะเพราะเขาไม่ได้มาเป็นรัฐบาลกับคุณด้วยตอนนี้เท่าที่8พรรคการเมืองเขาร่วมกันนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งประธานสภาเนี่ยของจริงเอาไว้ก่อนนะเพราะตำแหน่งนายกนั้นพิธาอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาบอกว่าเอาประธานสภาไว้ก่อนนะครับ
อ่ะทีนี้พอพูดถึงเรื่องของประธานสภาชัดเจนแล้วหรือยังคะพี่ว่าเป็นคู่ของคุณสุชาติกับคุณปฏิพัฒน์อะค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีคู่ชิง2คนแล้วนะครับก้าวไกลนะเขาบอกแล้วเอาหมออ๋องนะเป็นหมอรักษาสัตว์นะฮะจตุพรแอบแซวว่าสงสัยเอาหมออ๋องมาเพื่อจะปราบเสือสิงห์กระทิงแรดในสภาหรือเปล่านะครับกับพรรคเพื่อไทยแม้จะไม่บอกแต่ทุกคนเหมือนจะรู้เลยนะฮะมีสุชาติตันเจริญแน่นอนนะครับสุชาติตันเจริญนี่ก็ทั้งหมด11พรรคแล้วนะฮะเปลี่ยนพรรคมาเนี่ยนะเพราะนั้นน่าจะรู้จักทุกพรรคน่าจะประสานได้อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นใครได้ประธานสภาก็เป็นอันว่าจบเกมนะถือว่าชนะเกมแรกแล้วนะของสภาในวาระนี้แหละครับ
ซึ่งคีย์แมนกลุ่มหนึ่งที่สำคัญที่ผ่านมาก็คือสวงานนี้สวเลือกประธานสภาเป็นคนไหนคะ
เมื่อเช้านี้ผมเห็นคุณเสรีสุวรรณภานนท์เนี่ยนะกลุ่มแกนนำสวที่ชอบพูดบ่อยๆนะออกมาบอกว่าคุณสุชาติตันเจริญนั้นอาวุโสกว่าเหมาะสมกว่าหมออ๋องนั้นด้อยประสบการณ์และไร้คุณภาพบอกว่าไม่มีคุณภาพด้วยนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าอาจารย์เสรีฮะอาจารย์ก็เรียนกฎหมายมาอาจารย์รู้นะฮะว่าเรื่องนี้สวเลือกไม่ได้นะฮะประธานสภาสวเลือกนายกได้นะครับภาษาบ้านผมก็เรียกว่าสลอครับ
สลอหรืออะไรพี่
สลอนี่เป็นน้องของเสลอครับชัดเจนนะ
<laughs> ภาษาบ้านพี่ปราจีนบุรีนะเนาะ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้แผนวางไว้หมดแล้วเราไม่รู้หรอกแผนอะไรบ้างวางไว้หมดแล้วแล้วมีคนมีอำนาจสั่งการอยู่นอกพรรคพรรคหนึ่งค่ะ
ก็แน่นอนนะทั้งคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณชูวิทย์ก็พูดคล้ายกันหมดนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นสูตรที่เรียกว่า2+1นะฮะที่จะเกิดสูตรนี้เท่านั้นนะฮะถ้าว่าการเมืองในยุค ต่อจากนี้ไปนะในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะไม่กี่วันนี้นะครับ
อ่ะงั้นมาแทงกันกลางใจเลย2+1ที่ว่าอะไรบ้างสูตรแรกถ้าคุณพิธาได้เป็นนายกค่ะ
สูตรแรกนะครับเลือกประธานสภาก่อนใช่ไหมฮะดูท่าทางแล้วพรรคเพื่อไทยจะไม่ยอมนะครับถ้าได้ประธานสภาชื่อสุชาติตันเจริญนะครับพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลและ8พรรคร่วมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะดันคุณพิธาโหวตเป็นนายกนะครับเขาอาจจะโหวตสักรอบหนึ่งสองรอบแล้วก็เป็นเกิดปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่าสวโดนบล็อกไว้หมดนะครับจะมีสวไม่เกิน20คนนะหนุนนะครับและนอกนั้นก็ทำท่าแบบหล่อๆว่าปิดสวิตช์ตัวเองนะครับปิดสวิตช์คือไม่เลือกคุณพิธานะเพราะฉะนั้นก็จบพิธีกรรมแล้วนะครับคุณพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกด้วยแล้วก็ไม่ได้ประธานสภาด้วยนะครับนั่นคือสูตรที่1ที่น่าจะออกอันนี้แหละครับแน่นอนฮะ
ส่วนสูตรที่2ค่ะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเป็นนายกค่ะ
เขาก็บอกว่าหลังจากเลือกคุณพิธาไม่ได้แล้วคุณแพทองธารหรืออุ๊งอิ๊งเนี่ยนะฮะก็มีสิทธิ์อันชอบธรรมเพราะเป็นพรรคอันดับ2ถูกไหมฮะตามระบอบประชาธิปไตยเมื่อพรรคอันดับ1จัดตั้งไม่ได้แล้วดันกันไปแล้วจัดตั้งไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นคุณแพทองธารพรรคอันดับ2นะฮะเหตุเพราะว่าคุณเศรษฐานั้นคุณทักษิณเนี่ยไม่ไว้ใจนะฮะเขาเป็น CEO เขาไม่รู้ธรรมเนียมของผู้นักการเมืองนักการเมืองเนี่ยเขารู้ว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะดันคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะครับคำถามก็คือว่าอ้าวไม่เป็นแบบแผนของคุณจตุพรคุณชูวิทย์นี่ที่บอกว่าไหนบอกจะดันลุงป้อมไหมฮะเดี๋ยวก่อนฮะถ้าคุณดันลุงป้อมตอนนี้นะครับโอ้โหลงถนนกันวุ่นวายไก่กองเลยนะฮะเศรษฐกิจจะพินาศสันตโลนะฮะนักลงทุนต่างชาติจะถอยทัพกลับเลยที่เขาถอยทัพกลับเขาไม่ได้เกลียดเมืองไทยนะเขาอยากลงทุนเมืองไทยแต่เขาเห็นแล้วว่าการเมืองมันไม่แน่นอนคุณเข้าใจไหมครับมันก็จะเกิดความวุ่นวายนะครับและทีนี้จะทำยังไงฮะมันก็ต้องให้พรรคที่ชอบธรรมอันดับ2คืออุ๊งอิ๊งเป็นนายกไปก่อนนะครับเพื่อให้มีความชอบธรรมและเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจมันวินาศนะพรรคเพื่อไทยก็อ้างว่าจะเข้ามาเยียวยาเศรษฐกิจนะพอครบ1ปีนะครับเขาก็จะหันมาโหวตให้ลุงป้อมนะฮะเป็นนายกนะฮะหลังจาก1ปีนี้ไปนะครับที่มันวุ่นวายนะลุงป้อมก็จะเข้ามาจัดการก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ
จากมอตโต้หาเสียงมีเราไม่มีลุงสมมุติว่าออกมาเป็นสูตรที่บวกหนึ่งขึ้นมาเป็นลุงป้อมอย่างนี้ก้าวไกลก็สสไม่พอแล้วดิพี่เพราะเขาจะไม่รวมกับลุงแน่นอนอ่ะ
ถูกต้องครับก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้านตั้งแต่ผมบอกสูตรแรกแล้วว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกนะฮะไม่ใช่บอกว่าสูตรหนึ่งพิธาเป็นนายกเลยนะครับนี่ผมฟันธงว่าพิธาจะไม่ได้เป็นนายกเลยนะฮะตั้งแต่สูตรหนึ่งอะสูตร2อุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะและสูตร3ครับเพื่อไทยกับพลังประชารัฐจะรวมกันให้ได้เสียงมากกว่าพรรคก้าวไกลฮะพรรคก้าวไกลมี151ใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยเขามี141ฮะและเอาของลุงป้อมมารวมด้วยคุณก็จะเห็นว่าเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเขาก็จับขั้วกับรัฐบาลเดิมนะฮะแล้วก็สวด้วยนะฮะรวมกันก็จะดันลุงป้อมเป็นนายกเพื่อก้าวข้ามความขัดแย้งได้ในปลายปีคุณเห็นไหมครับ
พี่วิเคราะห์ได้แบบนี้แล้วอ่ะก้าวไกลเขาเห็นแบบนี้แล้วอ่ะทำไมก้าวไกลเขายังสู้ต่อพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะก้าวไกลเนี่ยเขายึดคำของสวพูดไว้เมื่อปี 62 ว่าถ้าสภาล่างรวมเสียงเกิน 250 เขาก็จะโหวตให้นะครับเพราะนั้นเขาก็ทวงถามพันธสัญญาแบบนี้นะครับคุณเห็นไหมครับว่าก้าวไกลนั้นสวไม่โหวตให้นะแต่ถ้าเป็นเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งสวโหวตให้คุณแปลกใจไหมครับเรื่องนี้ก็น่าแปลกใจนะเพราะนั้นก้าวไกลทำยังไงฮะก้าวไกลก็เป็นฝ่ายค้านไปสิครับก็พร้อมที่เป็นฝ่ายค้านนะคุณว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกได้กี่ปีฮะลุงป้อมจะเป็นนายกได้กี่ปีฮะท่ามกลางปัญหาเรื่องความขัดแย้งนะฮะปัญหาเรื่องการต้องแก้รัฐธรรมนูญปัญหาที่คุณทักษิณจะกลับบ้านและปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจปัญหาเรื่อง disruption เรื่องคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่อะไรพวกนี้นะครับจำเป็นต้องใช้คนแบบไหนในการบริหารนะเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลก็ไม่ต้องกลัวอะไรฮะก็เป็นฝ่ายค้านไปฮะก็ทำงานไปเหมือนที่เคยทำมา4 ปีนะครับแต่เวลาอาจจะไม่นานนะและก็รอสมัยหน้านะเพราะว่าทุกคนรู้แล้วเนี่ยปัญหาของการเมืองไทยปัญหาของประชาธิปไตยไทยมันเป็นอย่างไรนะครับ
คือถ้ามันเป็นอย่างที่พี่ติ่งวิเคราะห์มาทั้งหมดเนี่ยนะเด็กรุ่นใหม่มันต้องงงแน่ๆเลยพี่ว่าชนะเลือกตั้งมาแล้วก็อย่างวะแบบนี้เนี่ยนะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อไทยผิดสัญญาแบบนี้ยับนะคะ
อันดับแรกนะฮะเพื่อไทยไม่ได้ผิดสัญญานะครับเขาเอาประธานสภาแล้วเขาดันพิธาแล้วแต่ไปไม่รอดนะฮะอันดับ2ถึงจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งตามระบอบประชาธิปไตยด้วยนะฮะเพราะนั้นเขาไม่ได้ผิดสัญญาแต่จะผิดไอ้ตอนไอ้บวกหนึ่งนี่นะฮะไอ้2บวก1นี่ฮะที่มีลุงป้อมมาหลังจากอีก1 ปีนะฮะนั่นหมายความว่าไงฮะหมายความว่าเขาเคลียร์สวได้อุ๊งอิ๊งถึงขึ้นเป็นนายกได้นะครับเพราะว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยไม่พอหรอกครับนะฮะต้องมีสวเพราะนั้นมันต้องเคลียร์ได้ถึงระดับที่ว่าสวหันควับมาเลือกเพื่อไทยได้คุณเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อไทยจะโดนจากนี้ไปก็คือว่าก็จะโดนด่าว่าแทงข้างหลังเพื่อนข้ามขั้วผสมพันธุ์อะไรต่ออะไรพวกนี้นะคำถามคือมันคุ้มหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณทักษิณต้องแลกไปนะครับนี่เป็นคำถามที่คุณจตุพรตั้งคำถามไว้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่พี่ติ่งวิเคราะห์เนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะที่บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกขัดตราทัพไปก่อนอะเพราะหมอชลน่านเขาบอกอีก 2-3 วันจะมีเรื่องดีๆหยุดปั่นหยุดเสียมได้แล้วค่ะ
ครับคนที่ควรจะหยุดปั่นและหยุดเสี้ยมน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยมากกว่านะครับเอาอดิศรออกมาเอาเฉลิมออกมาแล้วเลขาหัวหน้าพรรคมาดับข่าวต่อไปต่อมาเลขาหัวหน้าพรรคทุกคนรวมกันเป็นมติพรรคจะเอาประธานสภาเนี่ยนะครับคำถามคือพรรคที่ควรจะหยุดปั่นหยุดเสี้ยมน่าจะเป็นเพื่อไทยมากกว่านะครับแล้วก็คิดเหมือนที่นาวากาศตรีสิทธาธิวารีเสนอไว้ครับกลับไปเป็นเหมือนที่พรรคไทยรักไทยเคยพูดไว้ว่าคิดใหม่ทำใหม่เพื่อประชาชนอันนั้นฮะถูกต้องตามธรรมเนียมตามครรลองประชาธิปไตยเป๊ะๆครับ